หาความเป็นที่สุดให้เจอฮะ มาทีหลังชั่วโมงเดียวก็พอละ
เราจะกลับบ้าน
นี่ฝากกินวันนี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าช็อตสุดท้ายจะเป็นยังไงครับ
ประมาณนั้น ดูถ่ายทอดสดอีกเลย โอ้โหแรงจริงก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
คำเตือน วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้อาจจะมีภาพหรือเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมาะสม เช่น การดื่มของมึนเมา อย่าเลียนแบบ มันเปลือง
ใช่รักไม่รักใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกหรือ ในจิตในฝัน อยากอยู่อย่างนั้น ไม่แต่ไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้ให้คงอยู่อย่างนี้สิ่งที่จะล้นจนเกินสูง อารมณ์มันลึกจนเก็บเธอไว้ ให้ลึกลึกสุดใจ โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง We are Angler Channel นะครับผมวันนี้อารมณ์ดีมากนะฮะก็คือ แฮตทริกอย่างต่อเนื่องเลยนะครับท่านผู้ชม เหมือนเทพจริงเลยผู้ชายคนนี้ <laughs> บ้าไปแล้วนะฮะก็หลังจากที่เอาต่อเนื่องแต่ยังไม่เจอเป้าหมายนะฮะ อี พี ที่แล้วก็ได้จนได้นะฮะเราก็เฝ้ากันจนเจอนะครับ นี่นะฮะเสน่ห์ของมันขอให้มีความอดทนฮะอะไรก็เป็นไปได้ ตอนนี้นะฮะวันนี้เดี๋ยวเราเดินทาง ไปย้ายรถกันก่อนครับ รถพี่นนท์จมนะฮะตอนนี้ออกจากหมายออกจากบ้านไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำเจ้าพระยามันล้นนะครับ ทำให้รถไม่สามารถจะออกมาได้น้ำสูงมากนะครับผมก็เข้าไปตกไม่ได้เช่นกันเดี๋ยวรอน้ำลงฮะรีบไปเอารถออกมาก่อนแล้วก็ เข้าไปก็มันจะมีเวลานะครับก็ เดี๋ยวดูกัน จะตามล่าหาความเป็นที่สุดให้เจอฮะสถิติต้องโดนทำลายครับ ผมเชื่อว่าผมต้องได้ ติดตามชมครับผมเดี๋ยวเดินทางเข้าหมายกันครับเดี๋ยววันนี้ทำภารกิจก่อนมีเวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ดูกันว่าจะได้ตัวหรือไม่ติดตามครับสู้ๆ Angler เย้
นี่นะครับน้าบอกว่าอยากให้ถ่ายให้ดูตั้งแต่ทางเข้า นี่ผมจอดรถไปนู่น นู่นนะแล้วก็ พ่วง นี่ ท่าเรือด่วนพระรามห้า นี่นะครับท่านผู้ชม ไม่สามารถเอารถเข้ามาได้นะฮะอันนี้คือทางด้านหลังนะฮะอันนี้คือบ้านของพี่เขา ที่ส่วนบุคคลนะแต่ว่าพวกผมคือตอนนี้ปัญหา ที่บอกครับรถไม่สามารถออกได้เราจะต้องยังตกไม่ได้ฮะนี่ก็บ่ายสองละ วันนี้น่าจะตกได้ชั่วโมงนึง เนี่ยเราต้องเอารถคันนี้ออกให้ได้ก่อน ลงไม่ได้เลยตอนนี้นี่ครับ น้ำอยู่ประมาณครึ่งของครึ่งเข่า เราจะต้องเอาคันนี้ เอาคันนี้ออก แล้วก็ มองเห็นสะพานแล้วมองเห็นสะพานแล้วมองเห็นสะพานแล้ว นะครับโอ้โห มองเห็นสะพานแล้วครับมองเห็นสะพานแล้วครับ น้ำท่วมแต่ก็ไม่ว่าคนแรง โอ้น้ำลงเร็ว ลงเร็วเร็วจริงผม อย่างนี้เลยอะน้ำมันไหลอย่างนี้แล้วอะ
ใช่ผมพูดแต่ว่า ผมเล็งแล้ว
พี่ต้องรอให้เห็นพื้นนี้ก่อนเพื่อ
ต้องอันนี้โผล่
ใช่
แล้วตรงนี้
พื้นนี้โผล่ก็ได้แล้วพี่เพราะนี่มันสูง
ผมผมบอกพี่เลยว่าอีกครึ่งชั่วโมงถึงที่ดีหลดน้ำฝั่ง เหนื่อยเลยวันนี้โอ้โหรถขึ้น ค่าแรงสุดอ่ะ
เอาออกไว้เถอะเพราะว่า
เหลือแค่นี้เองอ่ะ
ไม่
เฮ้ยมันไม่ใช่สามเจ็ดเว้ย
พี่พี่อย่าลืมว่าวันที่ยี่สิบสี่จะพีคหนักกว่านี้
ผมก็จะมาอีกผมว่าผมก็ต้องไปไว้ที่งานถ้าจะใช้ก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาที่จอดตรงที่เราตกปลาข้างๆนั่นแหละแต่ผมจอดข้างในรั้ว ผมมีที่หลงอยู่ณขนาดนั้นอ่ะ
อ๋อ โอ้
ไอ้สุริยันได้ตะโกกสองสามตัวมั้งเมื่อกี้ผมเติมอยู่
แน่ตัว เออแย่มันเล่นอยู่เนี่ยเดี๋ยวเอาปลามันปล่อย
เพราะว่ามันเนี่ยเดี๋ยว
ได้บอกว่าแล้วให้ต่อให้มันก่อนไงเดี๋ยวเรามาทีหลังชั่วโมงเดียวก็พอละ <laughs> ได้ปลาแล้วสบายใจ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเยอะนะเนี่ย
อ่าเยอะครับ ยังไม่ได้ลงคันเลยท่านผู้ชมนี่บ่ายสามแล้วนะ พอน้ำเพิ่งจะเอารถออกกันได้นะครับก็ตอนนี้ย้ายรถก่อน เดี๋ยวค่อยลุยครับไม่เป็นไร ไม่รีบ <laughs> ปลากินช่วงเย็น น้ำมันสูงนะฮะ เจ้าพระยาตอนนี้ ตอนนี้ต้องเอารถมาหาที่จอดกันก่อนนะฮะแล้วค่อยกลับไปตกปลา ตามครับ
นี่ครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วนะ
อ่า อยู่กับความว่างเปล่า
ใช่ ไม่รีบครับไม่รีบ แฮตทริกเราก็ทำมาแล้วสามคลิปต่อเนื่อง เพราะจริงๆมันก็ได้บ่อยแล้วช่วงหลังๆมาตั้งแต่ไปตกคลองก็ได้บ่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยลุมลุมลุม ก็วันนี้ฮะเป็นอีกวันหนึ่งที่ได้มาหาปลาใหญ่
ต้อง ฝ่าน้ำมาด้วย
เสียงเสียงจะเบาๆเสียงจะเบาๆเดี๋ยวเราจะต้องหนีแล้วครับนี่ครับน้ำมาเร็วมากท่านผู้ชม
เออ เริ่มมาแล้วอ่าจะมีมีภาพอยู่ที่ว่าขึ้นนี่เลย
น้ำมันขึ้น ใช่ก็ถ่ายมาตั้งแต่
อ่าเมื่อเช้านี้
ใช่ครับ
ก็
น้ำท่วมเราก็เมื่อเช้าอ่าที่ผมบอกในคลิปนะผมพาพี่นุนวันนี้ก็พาเอารถไปเก็บกันแล้วก็ยัง
เตรียมอพยพได้เลย ใช่เอาไปเก็บ ปลอดภัยแล้ว
เพิ่งจะได้มาตกกันก็เนี่ยฮะมันก็ตกยากจริงที่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่มีปลานะน้ำท่วม
ลงยังไม่ได้สุดเลยขึ้นอีกแล้ว
ใช่ ขึ้นอีกแล้วครับแป๊บเดียวเอง
วันนี้นะวันนี้นะน่ากลัวมากเลยอ่ะก็น้องเต๋าสุริยันเนี่ยเขาก็ลุยน้ำเข้ามา
ใช่ลุยน้ำมาเขาคาดหวังมาสว่าง
ใช่แล้วตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าน้ำก็เลยจะขึ้นอีกแล้ว
ใช่
ลุยมาลุยกลับ
ลุยมาเนี่ยก็ลุยกลับอีกเราก็คงประมาณนี้นะฮะวันนี้วันนี้ไม่มีอะไรจริงๆวันนี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าช็อตสุดท้ายจะเป็นยังไงครับมีเวลาจนถึงหกโมงไม่เกินหกโมงสิบห้าเดี๋ยวกลับละ
ใช่เพราะว่าต้องมูฟน้ำแล้ว
น้ำมันจะเข้าเดี๋ยวรอดูครับบอมอีกชุดเดียวเลิกละ ชุดนี้แหละ นาทีสุดท้ายจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่
อา
เหมือน อี พี ที่แล้วค่รับ
เออ ผมก็ไม่ได้ให้ความสนใจหรอก
ไม่ได้สนใจเลยดีกว่าไม่ใช่ไม่ได้
แกเอก็จะเอากับ
ปลาดึงก็ไม่สนใจเลย
เอไม่จะเอากะเพรา
ไอเราก็บอกปลาปลาปลา
ก็ป่า
โดนกัน
มันก็ป่าตัวเล็ก
ตาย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  แหมเขาทุกคนว่าเป็นตะโกกหมดเลย
อ่า ผมก็เดินโชว์กระพงกะเพราให้ดูเนี่ยผมได้กะเพราแล้วนะ
ไอเราก็โอ้โหสาบอกว่าลองวิ่งแล้วลองวิ่งปี๊ดลองวิ่งปี๊ด
อ่าเราเองแล้ว ตัวที่ผมงัดเมื่อวานอ่ะมันก็ปี๊ดพี่
โอ้โห
ก็โหเป็นไงล่ะแม่งไปพันอันอื่นไงมันก็เลยเหมือนหนักหน่วงหนักหน่วงที่แท้ก็เป็น
ก็ ใช่ไงมันไปพันอยู่ไง แต่อันนี้มันวิ่งออกไปเลย ไม่มีใครสนใจเลย
อ่า ให้สนให้สนเออ
เราบอกสวายเลยแหละวิ่งกันที่ภาพเลย
ปิดคลิปแล้วถ้าเป็นนักเรียนก็เลิกเรียนแล้วเก็บของเข้ากระเป๋าจะกลับบ้าน
นี่ไง
ปลากิน
ปลากิน
เออ
เออ
ปลากินซะงั้น คือ คันที่เหลือเนี่ยคือก็จะเก็บแล้วก็หักคันแล้วก็จะกลับบ้านแล้วแหละดันมากินเนี่ย
แล้วเดินดันกินได้แบบได้เป้าเลยนะตามเป้าเลย
เออแหมพอดีเลย
นี่ฮะเสน่ห์การตกปลาหมายธรรมชาติเราไม่รู้หรอกว่าได้หรือไม่ได้
นั่นแหละนั่นแหละ
มันก็
แล้วก็ อร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมากวันนี้ก็แบ่งๆกันมาครับ
อ่าเป็นเมนูที่นี่มาเดี๋ยวผมจะเข้าไปกินตอน
ใช่
หมดคลิปนี้
หมดคลิปนี้ก็กินแก้มเบียร์อุ้ยไม่ใช่
อ่ากินมีทอดด้วยมีแดดเดียวมาให้
มีแดดเดียวให้ไม่รู้จะเค็มหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องลองเพราะใส่เกลือเยอะไปหน่อยเมื่อเช้าทำหลายเมนูจัด
อร่อยอร่อย อ่าเนี่ยท่านผู้ชมก็จะน้ำน้ำลายไหล
ไม่เค็มหรอก โอ้ยอร่อยนะแต่จริงพี่นุ่น จริงๆน่าจะให้พี่นุ่นทอดแล้วมากิน
พี่นุ่นมันลุยน้ำจนตัวมันผอมแล้ว น้ำบ้านพี่นุ่นก็ขึ้นเยอะขึ้นเยอะมากเพราะมันเขาเขาเขาจะแบบเออที่กับผม
ใช่คนชุมชนริมน้ำเดือดร้อนมากวันนี้มา
ใช่
มาแบบมาให้เห็นนะฮะว่าน้ำมันเยอะจริงเยอะมาก เยอะผมรถเข้าไม่ได้อ่ะผมเดินลุยกันมามาช่วยกันเอารถออกอ่ะวันนี้
<laughs> ถ้ามันมีลุแก๊สแถวนี้เขาคงจะมาดูแหละเออมันไม่มี
เป็นเรื่องจริงครับเนี่ยฮะความเดือดร้อนของชุมชนริมน้ำใครบอกว่าริมน้ำไม่เดือดร้อนเดือดร้อนนะ
ก็อยู่
วันหนึ่งกว่าเขาจะได้นอนกันโอ้โห ตีตีสามตีสี่ยังต้องมาระแวงน้ำขึ้นน้ำลง
และนั่นขึ้นสองรอบ ขึ้นสายกับขึ้นดึกโอ้โห
ใช่ แล้วมันขึ้นรอบดึกด้วยประเด็นเนี่ย
ดึก
นอนกันไม่ได้ยายบอกนอนไม่ได้เลยต้องคอยมาหลบน้ำ
สูงจริง
เออก็นะ วิถีชุมชนแต่ว่าอย่างว่าแหละครับบางอย่างมันก็
น้ำท่วมก็ต้องเลี้ยงปลา น้ำเค็มก็เอาไปต้ม
เออ
อ่า
เขากลับกันแล้วเลยกันแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราดูแล้วกันท่านผู้ชมว่าจะเป็น อะไรก็เป็นไปได้
อาจจะไม่ได้ออกคลิปเนี้ย
ได้
เขาไปเอ่ยอะไรก็ไม่รู้
เอาเก็บกัน ดูสิ ใช่เลยพี่สวาย โอ้ย
วิ่งวิ่ง
โดนแล้วครับ
เต่าสวิงหน่อย
โอ้ยกด โอ้โหโอ้ยดูไฟ
ผมกลับไปเด็ดปลากินเลย
เด็กๆนี่บอก โอ้โห โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาจนได้ท่านผู้ชม โอ้ยดูว่า
อ่า จุ่มจุ่มมิดเลยน้องสวิงอ่าอ่าประมาณนั้นเดี๋ยวพี่ศักดิ์เขาจะลากมาหานะ
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวพี่ศักดิ์ได้ลากมาหานะปึ๊บ
เอาจนได้ครับ
ปึ๊บถ้าทางอ่าให้มันเล่นก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน เล่นไปก่อน
โอ้โหเป็นไง
นะน้องเต๋าได้ได้ดูถ่ายทอดสดอีกแล้ว
โอ้โห
ไลฟ์สดอ่ะมาขนาดนี้แล้วนะ
อย่าพูดไม่มีเลยเดี๋ยวถ้าเราเก็บเบ็ดนะเขาได้แน่นอน
อ่าเดี๋ยว เมื่อกี้มีก๊อกหนึ่งนะอาจจะสามก๊อกนะ สามก๊อกไม่ไม่ไม่ต้องลนนะเพราะ
<laughs> แขนสั่นแขนสั่น
อ่าเพราะว่ามันมาเนี่ยถ้าเราเห็นเอ็นครับเอ็นนะตะกั่วขึ้นมาแล้วเนี่ยอ่ะเห็นแล้วดีดนิดนึง อ่ะดีดนิดนึง เดี๋ยวนะ น้องช้ำเป็นนะ
โอ้โห
เห็นป่ะ เห็นป่ะ
กดกดโอ้โหกด
ช้อนอ่ะ อ่าโอเค เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนมันจะมีหมดก๊อก
ปล่อยให้มันออนก่อน โอ้โหแหวงแค่นี้
เนี่ยระดับน้ำ
แรงเยอะจังวะ
สูงมากใช้สวิงสั้นได้เลย
เออเมื่อวาน
ปลาผอมแรงดี
อื้อหือ
อ่ะกระดิ่ง
ไม่ยอมขึ้นอ่ะดูดิ
ยางแรงโอ้โห มันมาน้ำแดง
โอ้โหดูวันหนึ่งดูลอกดิพี่
อ่ะตะกั่วขึ้นแล้วท่านผู้ชม
โอ้โหแรงดีจังวะ
จับจับ
โอ้โหดูวันนี้วิ่งตายแบบ
สาม สามก๊อกหยุด
อ่ามาแล้ว
อ่ะ อ่ะ ยัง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 
มึงยังไม่มาอีกเลย
พอถึงสวิงไม่เข้า
ยัง
เอ
ยังยัง
อ
อ่ะ ปั๊บ
เรียบร้อยครับผมโอ
เรียบร้อย เอาละ
้ย
โอ้โห
ตัวนี้เกือบสามอ่ะเมื่อวานโอ้เกือบ
สี่คลิปติด
สามกว่า
สองเจ็ดสองแปดได้
เอ ยเอาอีกเลย
อ่าเดี๋ยวเตรียมช่าง
บอกแล้วครับเราต้องขออีกไม้เดียวนะสุริยัน
นิดเดียวเมื่อกี้นี่
เอ้ย
ก่อนน้ำจะไป อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราปลด
อ่ะศูนย์ศูนย์นะครับ
อ่ะเซตศูนย์ เริ่มที่ศูนย์นะ
ศูนย์ศูนย์นะฮะเราไม่มีก็อ่ะถือเลย
อ่า อ่ะน้องเต่าก็จะได้เห็นอ่ะน้องเต่ามันก็ถืออุ้ยมันใหญ่กว่าเมื่อวานเมื่อวานหนึ่งเก้าวันนี้สองเก้าแล้วผมเห็นแล้วผมเนี้ย
เกือบสาม
สองเก้า
สองเก้าสองสองเก้าสามอะไรวะสองเก้าสามศูนย์
เอาเต่าดึงให้มันได้สามสิ อ่า
โอ้ดีนะสองเก้าโอ
โอ้เท่ากับตั้วคลิปนู้น
ครับผมก็ อี พี ที่แล้วเอาไป
เอาไปหนึ่งจุดเก้า
เท่าไหร่วะสองโลอ่าหนึ่งจุดเก้าสองโล
หนึ่งจุดเก้าหนึ่งจุดเก้าปลายใส่ยูด้วยแล้วก็ตะกกซ้าย
ใช่ครับ
อ่าวันนี้ตัวเดียวเลิกเลยเพราะว่าเวลาน้อยน้ำกำลังมา
นี่ครับ น้ำกำลังขึ้นครับผม
อ่าเห็นไหม
ก็มาตามหากันจนเจอ
อ่าน้องเต่าเขาก็มาชมการแสดง
ใช่เราบอกแล้วว่าเรา
ก็มาชมตลอดเลย
ต้องได้ครับวันนี้เวลาน้อยจริงอันนี้ถามน้องได้ก็มาถึงเมื่อกี้พี่ตก
โอ้โหน้ำปิ่มแล้วกำลังจะขึ้นอีกแล้วเนี่ย
ชั่วโมงเท่าไหร่วะชั่วโมงนิดๆเอง
มามาสี่สี่โมงกว่าแล้ว
เออ <laughs> มาสี่โมงกว่า
อ่า
นี่กินตอนหกโมงอะ
งัดแต่ตะโก
ไม่ต้องจัดวันละตัวก็พอ
เออ นี่ครับท่านผู้ชมเอาจนได้ครับ
พอเป็นพอเป็นสีสัน อ่ะ
เราก็ ยอด
อ่ะไปคลิปกันเลย อ่ะพี่ศักดิ์ปิดคลิปแล้วน้องเต่าไปคลิปด้วย
โอ้แรงเยอะจริงว่ะตัวนี้
อ่ะกลับลาท่านผู้ชมเลย
โอเคนะครับสวัสดีครับ
อ่าน้องสาว
ก็วันนี้นะฮะเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของวันน้ำมันมาแล้วไม่ใช่อะไรเพราะผมคุยกับพี่นูนว่าชุดนี้ผมเลิกแล้วก็คือตีแล้วก็เลิกเลย
น้ำมาน้ำมา ใช่วันนี้เล่นเร็วเกมเร็วเลย
นะครับเอาน้องๆมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาเข้ากล้องฝั่งนี้
อ่าก็จะเป็นทีมงานน้องเต๋าอายันฮีพระรามเจ็ด
ไอ้น้องสุริยันอันนี้น้องอะไรนะนายนะ โจอ่าน้องโจชื่อเล่นก็ได้ชื่อเล่น
ครับ
โจ้ครับ
โจครับ
อ่า
ก็เต๋าเอ้ยว่าไงสุริยัน
ผู้กองโจ้
พูดพี่พูดว่าไงรอดู วันนี้คุยกับน้องจริงๆนะว่าเราจะมา
ใช่
ทำให้ดูว่าเราจะต้องได้ถามโจ้ได้
ในในเม้นในเฟซต้องตอบว่าเดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมจะไปชม
เออ
อ่า ก็ได้
จริงไม่ได้มางัด
ชมจริงๆด้วย
ก็เรา
ผู้ชม
เป็นผู้ชมที่เป็นผู้ชมที่ดีเฮ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากมาช่วยตัดถึงชั่วโมงชั่วโมงเดียวมั้งชั่วโมงนิดๆเองชั่วโมงนิด
ชม ใช่เงียบมาก
ผมลุยน้ำมาตั้งแต่เช้า
สิบโมงน้ำขึ้น
ๆมามากี่โมงมามากี่โมง สิบโมงประมาณ
สิบโมงท่วมเขื่อนเลย
สิบโมงเขาได้นะเขาได้ตะโกกไปนะฮะมีตะโกกเข้าอยู่แต่ว่า
ใช่ได้ตะโกกไปอยู่
ก็อย่างว่าเป้าหมายวันนี้คืออะไรเรามาล่าอะไร สวาย สวายยังไม่เจอเดี๋ยวสุริยะบอกตั้งแต่วันพรุ่งนี้มาทุกวัน
สวาย
จะเอามันให้ได้
ช่วง ห้าโมงเย็นไปเนี่ยเริ่มกินจริงกินจริงกินตอนเย็นๆนะ
ใช่ครับ กินตอนเย็นๆใช่วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับท่านผู้ชมก็
อ่าจะประมาณนี้เลยอ่ะโอเค อำลากันเลย ใช่ระวังอุทกภัยนิดนึง
อย่าง อย่างที่บอกตอนนี้วันนี้ที่เรามากันจริงๆอ่ะผมตั้งใจจะมาหาสวายแหละเพราะมีเวลาน้อยจริงๆเพราะเราไปเรื่องหนีน้ำท่วมกันมา
ใช่ อ่า
ก็มาทำให้เห็นว่ามันยังมีตัวครับพระรามห้ามีแน่นอนครับ สุดยอดจริงๆขอให้มีความอดทนมุ่งมั่นนะฮะมันต้องเป็นของเรา
ใช่
แล้วก็เทคนิคนะผมเคยบอกไปแล้วการปั้นเหยื่อปั้นอะไรปั้นแบบไหนให้มันอยู่ดีแล้วปลากินดี
การ อ๋อใช่
ลองดูครับได้จริง
ไม่งั้นขนมปังหลุดหมดเพราะน้ำแรงมาก
ใช่
ฟันตามแบบที่สั่งไปเลย
โอเควันนี้คงไม่มีอะไรมีอะไรไม่มีอะไรฝากไหม
ไม่มีเลย
อย่ามาเลยน้ำท่วม <laughs> นู่นนู่นเขาไปอยู่นู่นไม่สนใจเลย โอเคนะฮะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆนะทุกท่านนะครับที่คอยกดติดตามคอยกด
ขอบคุณเลยครับ
subscribe นะครับเดี๋ยวติดตามได้ใหม่ใน อี พี หน้าดูว่าจะหายักษ์เจอหรือไม่ฮะวันนี้ไม่ได้สิบห้าโลจริงไหม่โจ้
ใช
<laughs> เขาบอกอยากเห็นสิบห้าโล
อ่ะ
มันไม่ขึ้นเดี๋ยวรอดู อี พี หน้าครับผมขอบคุณครับติดตามครับ
ก็ ก็ดึงตาช่างดิ
I'm getting stronger,
อ่ะมุบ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 น้ำมาแล้ว
ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly.